และในโจทย์แรกนี้นะครับก็จะเป็นการปั้นหน้ากาก 3 ใบหน้าเป็นโจทย์ที่ง่ายหน่อย ผมมี reference เพิ่มเติมเป็นเรื่อง Pinocchio นะครับ Guillermo del Toro ที่อยู่ใน Netflix ก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะมี reference เพิ่มเติมเป็นเรื่องหรือเป็นรูปภาพหรือเป็น character อะไร เอามาผสมกับสิ่งที่เราจะปั้นได้ จะช่วยให้เราสร้างงานได้หลากหลาย แล้วก็มีมิติที่มากขึ้นครับ เมื่อ mark ได้ shape ที่ต้องการแล้วครับ เราก็จะเจาะเป็นตาแล้วก็ปากไว้เลย และเดี๋ยวไปที่ Subtool แล้วใช้ Extract สร้างเป็นโมเดลชิ้นขึ้นมา ก็จะเหมาะกับการปั้นหน้ากากในแนวนี้มากๆเลยครับ ผมจะปั้นโดยใช้ Clay Build Up เป็นหลักเลยครับในช่วงแรก แล้วก็ดูว่าส่วนไหนมันเป็นส่วนที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด ก็จะเป็นสันจมูก แล้วก็ตรงตา ตรงเบ้าตา จะเป็นส่วนที่ชัดมากๆครับ ผมก็จะเก็บส่วนนั้นก่อนเลย ใช้บัตร Clay Build Up ร่วมกับ Dynamate ครับ โดยที่เทคนิคของ Dynamate นั้นก็ใช้ Resolution น้อยๆก่อน เราคุม shape ให้ได้ ให้เหมาะกับที่เราต้องการ พอได้ shape ที่ต้องการแล้วค่อยเพิ่ม Resolution แล้วเก็บ detail ผมจะทำงานเป็นแนวนี้เสมอนะครับ Resolution น้อยๆก่อน ได้ shape แล้วค่อยเพิ่ม Resolution เข้าไป และหน้ากากชิ้นนี้นะครับ ผมจะใช้เทคนิคการปั้นที่คล้ายการแกะสลัก ขูดลงไป ปั้นให้นูนขึ้นมา เป็นการเพิ่มและเป็นการลด การปั้นแบบง่ายๆครับ ขูดเหมือนแกะสลัก detail ต่างๆนั้นเราก็ดีไซน์ไปด้วยร่วมกับ reference ที่เรามีครับ ผมก็จะให้มันเป็นตัวหน้ากากที่มีหนวดด้วย ก็มาจากตัวจิ้งหรีดในเรื่อง Pinocchio เบ้าตาที่ชัดเจนก็มาจาก reference หลักของเรา แล้วก็ส่วนหน้าผากก็อาจจะเป็นวัสดุไม้ที่รวมกับหัวจิ้งหรีด แต่ละคนมี reference เป็นอะไรก็พยายามอ้างอิงสิ่งนั้น แล้วก็มาปั้นด้วย ส่วนตรงปากนี้ผมจะให้เป็นซี่ๆคล้ายๆ reference ของเรา ก็ใช้บัตร knife แล้วก็มาตัดออก เพื่อให้เป็นซี่ๆแบบนี้ได้ครับ หน้ากากหนาไปผมก็เอาโมเดลอีกชิ้นหนึ่งมาตัดมัน พอโมเดลของเรามี detail ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ใช้บัตร move มาช่วยปรับแต่ง shape ในส่วนเล็กๆ บัตรเล็กหน่อย move นิดๆหน่อยๆ เพื่อให้มันดูดีดูเป็นแบบที่เราต้องการมากขึ้นครับ ยังคงใช้บัตร Clay Build Up ในการเพิ่ม detail และเดี๋ยวเราก็จะไปใช้บัตร Dam Standard เป็นการขีดเส้นนะครับ เมื่อ shape ชัดเจนแล้วก็ใช้ Dam Standard ในการเก็บ detail เซาะร่องขีดให้ชัดเจนมากขึ้น Dam Standard นั้นทำได้ทั้งการขีดเส้นลงไป แล้วก็ทำให้เป็นเส้นสันนูนขึ้นมาครับ แล้วตอนนี้ผมจะเก็บ detail ให้ส่วนหน้ากากส่วนหน้านั้นเป็นลายคล้ายๆไม้ ก็อ้างอิงมาจาก reference ของผมก็คือ Pinocchio นั่นเอง มันเป็นตัวไม้ๆหน่อย ก็ปิดตัว symmetry ไป กด X ปิด Symmetry ไป ผมก็กด X ปิดตัว Symmetry ไปนะครับ แล้วก็ขีดลายไม้ให้เป็นแบบที่เราต้องการมีโค้งๆบ้าง มีขีดขีดบ้าง ดูไม่เท่ากัน2ฝั่งซ้ายขวาก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ ดูเหมือนไม้มากขึ้น ใส่ detail ให้เป็นวัสดุที่หลากหลายก็ทำให้งานปั้นมีความน่าสนใจด้วย และนี่เป็น brush Trim Dynamic นะครับ ผมก็จะปาดลงไปให้ระนาบตรงนั้นมันแบนๆมากขึ้น ดูเป็นสันชัดเจนมากขึ้นสันจมูก แล้วก็ใช้ Move ปัดเล็กช่วยปรับ shape นิดหน่อย จากนั้นส่วนด้านบนที่หัวนั้นผมก็จะใช้จุด โดยเปลี่ยนตัว stroke ให้เป็น drag ออกมา แล้วก็ใช้อัลฟาร่วมด้วยเป็นทรงกลม สุดท้ายผมด้านบนก็ใช้ Clay Build Up แล้วก็ขีดไปนะครับเป็นสามเหลี่ยม detail บางจุดบางทีเราก็ได้ไอเดียมาจากตอนปั้นนั่นแหละครับ ผมขีดขีดมันไป ก็เห็นมัน shape สามเหลี่ยมก็เลยเน้นมันขึ้นมา ให้ดูเป็นคล้ายๆผมไปเลย และหัวใจสำคัญของการฝึกปั้นนะครับ ก็คือเราต้องลองฝึกในโจทย์ที่หลากหลาย แล้วก็ปั้น shape ที่เราไม่เคยปั้น